สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับกับ Street View ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทซอย สามสิบเอ็ด ซอยสวัสดีครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาเดินดูข้างในกันครับ ใช่ เพราะว่าซอยนี้นี่ก็คือจะเป็นแบบค่อนข้าง international นิดนึง นะครับ จะมีร้านอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเยอะ หลากหลายสไตล์ นะครับ เพราะว่าแค่ทางด้านหน้าคุณก็เจอกับ อาร์ เอส ยู Tower กันเลยทีเดียว นะครับผมเนี่ยครับ อาร์ เอส ยู Tower ใช่ อยู่ตรงข้ามกับ ยู โอ บี Lab แล้วก็ Exosphere นะครับผม เป๊ะจัดๆนะตำแหน่งนี้พอดีเลย นะครับผม ใช่ ต้องค่อยๆดูๆกันไปอะครับ เพราะว่า รีบมากไม่ได้ นะ เดินเดินอาจจะสะดุดหกล้มได้ ตอนนี้ก็เจอร้านอาหารอินเดียก่อนครับ เป็น Indian food นะครับ ใช่ เป็นแบบร้านอาหารแบบสไตล์อินเดียเลย นะครับ เออ มีขาด้วยนะ ใช่ อ่า ใช่ ค่อยๆเดินครับ เพราะขนาดพื้นยังคนละระดับกันเลย ต่างระดับกัน ใช่ โรงแรม Amora Neo Lux Suite ใช่ เออ โรงแรม Amora Neo Lux Suite นี่คือพูดง่ายๆว่าสองโรงแรมติดกันเลย ใช่ เอ่อ ตรงข้ามครับก็เป็น อ่า เลอลาฟิเน่ ใช่ นะครับ เลอลาฟิเน่ อ่า โอ Pizzeria อันนี้อาหารอิตาลี ใช่ นาโปลีนะ ใช่ พิซซ่านาโปลี ใช่ครับ เนี่ยครับ Pizzeria ร้านอาหารอิตาลี นี่ Parking for Pizzeria Bella Napoli ใช่ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้นาโปลี อันนี้ อันนี้ เออ Go Official Official Bar Official Bar ใช่ครับ อันนี้จอดรถ ใช่ Paradiso Stylish Service Apartment อ๋อเนี่ยครับ ใช่ อิซาโอะของญี่ปุ่นแล้วเห็นไหมมีทั้งอินเดีย อิตาลี ญี่ปุ่น เห็นไหมครับ international <laughs> ว่าตอนนี้ซอยเดียว มีไม่รู้กี่ชาติแล้ว แล้วก็มีอันนี้ครับ Japanese Barbecue Restaurant อ่าริกุโฉงใช่ไหม เปิดสั้นนะ เปิดสั้นเปิดแค่สิบเอ็ดถึงสี่โมง ห้าชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็สามารถนำรถไปจอดที่ ไอ เอส ยู Tower ซึ่งอยู่หน้าปากซอย นะครับ แล้วก็มาอ่า แบบปัดมาแซมที่ร้านได้นะครับ Let Relax Let Relax นี่ผมเจอเยอะ แถวๆแบบพวกแบบเมืองท่องเที่ยวไม่ว่าเป็นเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตสมุยอะไรเงี้ย เออ Let Relax เยอะมาก <coughs> ฟุตมาสเตอร์โอ้โห ไม่ธรรมดา ใช่ใช่ เกโกะใช่ใช่ เกโกะมันจะอ่าเนี่ย มีมีรถโอ้ญี่ปุ่นนั่งนะคนญี่ปุ่นนั่ง ดานเตะซาคาบะ ใช่ เป็นแก้วด้านซ้ายเป็นอ่านานมีบุ๊คครับ ใช่ครับ เป็นอ่าสำนักพิมพ์ ชื่อดังในประเทศไทยที่ผลิตอ่าหนังสือสมัยก่อนเล่มเล็กๆเขาชื่อว่าโกจีเนี่ย ใช่ แต่ตอนนี้ไม่น่ามีแล้วเล่มเล็กๆน่าจะเป็นแต่เล่มใหญ่ๆรวมถึงนวนิยายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับนานมีบุ๊ค ซอยสามเอ็ด ใช่ครับใช่ นี่โอ้โหแบบ นี่มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงนั่นหมายถึงว่าสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอ้โหคอนโดชุดนี้เซตนี้ไม่ธรรมดาเขาจะสูงๆแล้วมียื่นๆมานิดนึงใช่ไหม ยื่นๆมานิดนึง ใช่ใช่บนด้านบนนะด้านซ้ายอ่ะเออยื่นๆมานิดนึง ใช่อันนี้อันโตนิโออะไรครับเนี่ย การประปานครหลวง ใช่มิซุกิ มิซุกิ <laughs> อันนี้มันซึบาสะแล้ว <chuckles> มิซุกิอะไรเนี่ย จะเรียกอะไรมิซุกิเอออะไรเงี้ยซึบาสะแล้วนะครับมิซุกิ อืมมีคนนั่งข้างในด้วยนะครับ ใช่ Ministry of Crab กระทรวงปูใช่ครับ ประมาณนั้น ใช่ ใช่ใช่ค่อยๆค่อยๆไปเลยครับรถค่อนข้างเยอะ บางทีมีรถเลี้ยวมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างด้านนี้มีชู นะครับผม เป็นอ่าร้านอาหารนะมีของว่างมีกาแฟและมีช็อกโกแลตด้วยนะครับ ชื่อว่าชู นะครับบริษัทช็อกโกแลตจำกัดด้วย ใช่ครับ นี่ครับ สามเอ็ด อ่า สามเอ็ด ชื่อ สามเอ็ด นะครับ ตึกก็ สามเอ็ด ใช่ อ่า นี่ครับ Y Connection ร้านอาหารชื่อดัง ที่อยู่ตามย่าน อ่า นักท่องเที่ยว รวมถึง อ่า แหลมทองระยองด้วย <chuckles> ใช่ก็มี ใช่ ก็พวกอะไรนะ สมุย อ่า กะตะกะรน อ่า อะไรจะมี พัทยามี พวกเนี้ยมี ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือตรงเนี้ยก็คือจะอยู่ในแบบแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น อันนี้ครับผมก็ปลูกหน้าบ้านนี่ดอกสีม่วงๆ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องดอกไม้สักเท่าไหร่ ใช่ครับ แต่ถือว่าสวยทีเดียว ใช่ครับ อันนี้เป็นฮานาบิ ใช่ นี่ นี่ผมมาอยู่ประมาณกลางซอยแล้วนะ <chuckles> เหมือน เหมือนเจอแยก <chuckles> ใช่ ๆ ด้านนี้ ด้านนี้ก็สวย นี่ อ๋อ หอตึกอะไรครับเนี่ย สวยมากเลย ใช่ สวยมาก Tea House บ้านคลอง โอ้โฮ อะไรเนี่ย บ้านคลองอพาร์ตเมนต์ อ่า Tea House ใช่ ฮานาบิ โอ้โฮ มีร้านอาหาร เปิดแต่เช้าเลย โอ้โฮ Tea House อา ๆ Tea House Tea House เนี่ย Tea House บ้านอีสานเมืองยศ เมืองยศ ยโสธรเนี่ยครับ นี่ครับ ฮานาบิ อ่า เมืองยศ อะไร โตเกียวกริล อา เนื้อย่าง โอ้โฮ มีร้านอาหาร ใช่ ร้านอาหารเลยครับ นี่เนื้อย่าง เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมู นี่น่ารัก โตเกียวกริล นะครับ โตเกียวกริล นี่ครับ เคนนี่ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง เคนนี่ โอ้โฮ สวัสดีครับ เคนนี่ กินไหม เปิดหรือยัง <chuckles> เดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนนะ ได้ ๆ เคนนี่ ถึงแล้วครับ เคนนี่ ใช่ เปิดหรือยัง <chuckles> ผมไม่แน่ใจ กี่โมง <chuckles> ดูเงียบ ๆ เปิดแล้วเหรอ อา อา ผมเนี่ย เออ ด้านนี้ เคนนี่ บี เค เค ก็ ใช่โอ้โฮตกแต่งในร้าน ใช่ ใช่เขาเรียกอะไรนะ ทีมิต ทีมิต ใช่เราเดินมาเรื่อยๆ ออกซอยแล้ว ไม่ใช่จะออกซอย เข้ามาในซอยเลยเข้ามาเสียลึกเลย เอ่อเดี๋ยวซอยสามสิบเอ็ด เคนนี่ใช่ๆก็คือร้านเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดดูดูใช่ไหมเคนนี่ใช่ไหม อ่าเขาจะ มีสาขานี้แล้วแล้วจะมีสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ช่วงประมาณราชครู นะครับผมใช่พหลโยธินห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่เคยไปมาหนึ่งรอบแล้วคุณผู้ชมลองย้อนกลับไปดูได้ว่าเอ่อเคนนี่อะไรอย่างเงี้ยนะเคนนี่ Toze Channel อะไรอย่างเงี้ย search ไปเลยก็ได้ นะครับ ครับ Public House ตึกเขียวๆเลยแต่ว่าสายไฟเยอะไปหน่อย ใช่ครับดูดิครับโอ้โฮ ซ้อนกันเป็นสี่แยกเลย นะครับผม โอเค ใช่ Public House โอเคครับประมาณนี้แหละครับ โอเค ได้เดี๋ยวผม ทำธุระ ก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่กับ Street View สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ